ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามบรรยากาศการรำลึก 20 ปีที่สวนอนุสรณ์สถานสึนามิบ้านน้ำเค็มจังหวัดพังงานะคะเพื่อที่จะรำลึกถึงผู้สูญหายแล้วก็ผู้เสียชีวิต ที่นี่ถือว่าเป็นจุดที่มีคนไทยและชาวต่างชาติเสียชีวิตมากที่สุดจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นด้วยนะคะ ติดตามได้จากคุณพรทิวากันธิยาใจผู้สื่อข่าวรายงานมาจากสวนอนุสรณ์สถานบ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะ คุณพรทิวาคะเชิญค่ะ
ทักทายคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางหน้าจอ NBT และทางออนไลน์ขณะนี้นะคะ บรรยากาศที่สวนอนุสรณ์สถานบ้านน้ำเค็มค่ะ วันนี้ก็เต็มไปด้วยความสงบนะคะ แล้วก็ความระลึกถึงค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีประชาชนนะคะ ทั้งนักเรียนข้าราชการ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเดินทางมากันอย่างต่อเนื่องค่ะ ทุกคนต่างมาพร้อมความตั้งใจที่จะระลึกถึงเหตุการณ์อันโศกเศร้า และการแสดงความเคารพต่อผู้ที่จากไปด้วยค่ะ ในพิธีตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ก็มีการวางดอกไม้ค่ะ แล้วก็มีพิธีกรรมทางศาสนา พิธีกรรมทางศาสนา 3 พิธีนะคะ ทั้งศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ค่ะ แล้วก็มีพิธีนะคะ แสดงถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม และความสามัคคีของชุมชนในพื้นที่ค่ะ ซึ่งในพิธีทางศาสนาทุกคนต่างร่วมกันน้อมจิตอธิษฐาน เพื่อส่งกำลังใจให้ผู้สูญเสีย และเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นค่ะ ทีมข่าว NBT ได้พูดคุยกับชาวต่างชาติที่เข้ามาร่วมงานนะคะ คุณโจชเวนเดลค่ะ ที่เดินทางมาจากประเทศนิวซีแลนด์ บอกถึงสาเหตุที่ตัดสินใจเข้าร่วมพิธีในวันนี้ เธอบอกว่าเธอเคยมาอยู่ที่นี่เมื่อ 20 ปีก่อน และได้ทำงานในพื้นที่ช่วงเหตุการณ์สึนามิ ได้เห็นผู้คนที่รอดชีวิต ความกล้าหาญและความงดงามของพวกเขาจึงมาที่นี่เพื่อพวกเขาค่ะ คุณโจยังบอกอีกว่าความรู้เกี่ยวกับการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติ มีความสำคัญอย่างมากต่อคนรุ่นหลัง เพราะการเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่งเป็นสิ่งสำคัญ และความรู้คือพลังสามารถช่วยชีวิตคนได้มากมาย ลองไปฟังเสียงกันค่ะ
I was here 20 years ago working in Ban Lampom, helping build houses, and it changed my life seeing the strength and just the courage and beauty of the people, the survivors. So I'm here for them. This event, I don't know. I mean, we always need to remember, don't we? And hopefully we never have to experience anything like this again. How did it what to the local community? Nam Khem, Ban Lampom?
Yes.
Ban Lampom has gone. <laughs> It was really hard, really hard. The people here are incredible. And to see them carry on, they had amazing community, amazing strength, but it's been fractured, it's been broken from the tsunami. Lampom people are now everywhere. <laughs> Preparedness for anything is important. Yeah. And to know what to do, knowledge is power, and it can save lives. It could have saved so, so many if they'd known. Yeah. We all need to have an idea of where to go and what to do in any kind of event.
ด้านนายศิวัฒน์ระวังกุลในอำเภอตะกั่วป่าได้เล่าย้อนถึงเหตุการณ์เมื่อ 20 ปีที่แล้วที่ตนเองได้อยู่ในพื้นที่ อีกทั้งวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อนึกถึงความสูญเสียและเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติ ตระหนักถึงความปลอดภัยของตนเอง ให้หมั่นทบทวนหลักวิชาการที่ได้เรียนรู้มา เพื่อนำมาใช้ป้องกันความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ
ให้นึกว่าที่ผ่านมามันคือบทเรียนที่พวกเราต้องศึกษาและต้องทำความเข้าใจกับมันให้ได้ ว่าอนาคตจะเกิดเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบ อาจจะเกิดวันนี้เลยก็ได้วินาทีนี้เดียวก็ได้ก็ไม่มีใครรู้เรานั่งรำลึกถึงสึนามิขึ้นมาสึนามิก็มาเลยก็เป็นไปได้เป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นให้เราตระหนักถึงความดูแลความปลอดภัยตัวเองเป็นหลักก่อนนะครับหลักวิชาการต่างๆที่เราเรียนรู้มานะครับพยายามทบทวนนะครับเอามาใช้เพื่อป้องกันความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น
นอกจากนี้ภายในงานมีการจัดกิจกรรมแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเหตุการณ์สึนามิ พร้อมข้อเสนอนโยบายสาธารณะ เพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยในการรับมือกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ ต้องบอกนะคะว่าบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความอิ่มเอมใจ จากความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายที่มาแสดงความระลึกถึง แสดงออกถึงพลังแห่งความสามัคคีด้วยค่ะ และในช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกานะคะ ที่ชายหาดบริเวณอนุสรณ์สถานบ้านน้ำเค็ม จะมีการจุดเทียนไว้อาลัยแสดงความเสียใจต่อผู้ที่จากไปในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะ ทีมข่าว NBT ก็จะคอยรายงานบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อไปค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพรทิวากันธิยาใจนะคะรายงานมาจากที่สวนอนุสรณ์สถานบ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะ